สยาม สถาปนาตัวเองเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี
ครับ
นับแต่บัดนั้นนะครับแต่ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาแล้ว ชายจีนที่ชื่อสินแซ่แต้ จะกระทำการ ไม่สำเร็จเลย ถ้า จักรพรรดิเฉียนหลง จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิจีน เชื่อหรือหูเบาฟังสายลับที่ตัวเองส่งไป เพราะว่าข้อหาของนายสินแซ่แต้หรือพญาตาก ก็คือกบฏ แห่งวัดเส้าหลินซึ่งจักรพรรดิเฉียนหลงบอกว่าถ้าสืบทราบว่าเป็นกบฏจริงก็ให้สังหารเสีย ซึ่งนั่นหมายความว่า ถ้าจักรพรรดิเฉียนหลงตัดสินใจผิดพลาดนิดเดียวหูเบาเราจะไม่มีกษัตริย์ ที่เป็นถึงมหาราชนะครับ นี่คือที่มาของ
ครับ
ชื่อเรื่องมหาราช2แผ่นดินซึ่งในความรู้สึกของคนทำหนัง มีทั้งบู๊ บุญ มีทั้งดราม่ามีทั้ง เขาเรียกอะไรความตื่นเต้นในการที่จะเล่าเรื่องซึ่ง แทบจะกำกับฟรีด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าขอร้องพี่ ธนพจน์ไปแล้วว่าขอจ่ายค่าตัวสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี
นะฮะ
ทุ่มเทเต็มที่ครบรสแน่นอนกับมหาราช 2แผ่นดินค่ะ
ครับ ใช่ นั่นคือจริงๆมันมาจากเรื่องราวที่อาจารย์วรุษนะครับไปศึกษาประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ไปมีความเชื่อมโยงระหว่างไทยและจีนนะครับจนทำให้คุณธนิตนะครับประทับใจนะครับแล้วก็ทำให้ถือว่าเห็นเป็นฉากเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดมาทำเป็นหนังนะครับที่เราฟังเมื่อกี้ดูเหมือนจะเป็นฉากสำคัญของในเรื่องหลายฉากเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของกลศึกสามก๊กเนี่ยนะครับ
ครับ
อยู่ในเรื่องราวของพระเจ้าตากเยอะมาก
ครับ
แต่เราไม่ได้ศึกษากัน
อ๋อ
ขั้นแรกเลยพระเจ้าตาก ที่บอกว่าหนีกองทัพไป
ครับ
จริงๆแล้วท่านไม่ได้หนีครับท่านทำตามกลศึกข้อที่ 36หนีเพื่อกลับมาชนะ
คือ อ๋อเป็นกลยุทธ์
ซุนอูเขียนไว้นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ท่านไม่ได้ว่าหนีทัพหนีทัพนะครับ
ครับ
ถ้าอยู่ก็ตาย
ครับ
แต่ถ้าเรากลับไปแล้วรวมไพร่พล
อ่า
กลับมากอบกู้
นี่
ก็จะได้คนดีมาคุ้มครองเรา
ค่ะ มาพูดถึงในเรื่องของส่วนนักแสดงบ้างค่ะต้องมีทั้งไทยแล้วก็จีนมีการวางตัวเรียบร้อยหรือยังคะโดยเฉพาะบทสำคัญอย่างพระเจ้าตากสินมหาราชหรือจักรพรรดิเฉียวหลงอย่างเงี้ยค่ะต้องเป็นทางฝั่งจีนหรือเปล่าฝั่งไทยยังไงคะ
ครับ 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 ยังไงครับ
มีการวางตัวยังคะ
พี่ปืนครับเรื่องยังไงครับ
ในการคุย ครั้งแรกๆนะฮะ ก็มีการตกลงกันคร่าวๆประมาณหนึ่งว่า เราจะต้องถ่ายทำเรื่องราวของจักรพรรดิเฉียนหลงประมาณ 30% นะครับแล้วก็ เรื่องราวของ พระเจ้าตากสินเนี่ยก็ประมาณ 70% นะครับแต่ว่า ในความเป็น 70% เนี่ยก็จะมีนักรบแมนจูมีสายลับอยู่ใน กองกำลังของพระเจ้าตากอยู่ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ ชั่งน้ำหนักอยู่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เนื่องจากพระเจ้าตากจะต้องพูดคุย กับ ชาวจีนที่อพยพมาที่เสียมล่อกกนะครับที่ อพยพเป็นกองกำลังของพระเจ้าตากด้วยเนี่ยจะต้องพูดจีนนะครับแล้วก็
ครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเกิด พระเจ้าตากสินของเราเนี่ยเล่นโดยซูเปอร์สตาร์ของจีนซึ่งเขาจะไม่เคอะเขินในการพูดจีนหรือการปลุกเร้ากองกำลังที่
ครับ
สายลับจีนกลับใจมาช่วยพระเจ้าตากรบกับพม่าเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาน่าจะเล่นได้แบบ มี พลังนะฮะแต่ว่าจุดอ่อนของ วิธีคิดนี้ก็คือเขาจะพูด
ภาษาไทย
ไทยโบราณในยุคนั้นได้ไงใช่ไหมครับจอย
ครับ
ยากมาก
ก็คือผมมีความรู้สึกว่านั่นคือการบ้านที่เราจะโยนเผือกร้อนกลับไปให้ทางฝั่งจีนนะครับว่า
ครับ
ซูเปอร์สตาร์คุณต้องทำการบ้านนะคุณจะคาราโอเกะอะไรก็ได้แต่ผมไป dubbing ในห้องบันทึกเสียง ก็ได้นะครับแล้วเราเชื่อว่าการที่เรานำซูเปอร์สตาร์จีนมา แสดงเป็น พระเจ้าตากสินเนี่ยโอกาสที่หนังเรื่องนี้จะ go inter ระดับ worldwide เลยนะครับ ก็จะช่วยทำให้ ชาวจีนทั่วโลก หรือแม้กระทั่งฝรั่งตาน้ำข้าวเองหรือคนไทยที่ไปอยู่ในต่างแดนจะได้ รับรู้เรื่องราวของพระมหากษัตริย์ ผู้อาภัพที่ ช่วยกอบกู้เอกราชให้ เราลูกหลาน มา อยู่เป็นสุขได้จนถึงทุกวันนี้ผมคิดว่าการตัดสินใจในมุมนี้
ครับ
น่าจะถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
ครับ
ถ้าเราคิดว่าซูเปอร์สตาร์ไทยจะต้องไปพูดจีน ให้มันได้อารมณ์เนี่ยผมว่าแบบ
ครับ จะยากกว่า
เอาแค่จับตะเกียบก่อนดีกว่านะครับเพราะเมื่อกี้ผมทำอะไรไม่รู้หล่นไปชิ้นนึงนะ
ครับ แล้วด้วยตะเกียบใช่ไหมฮะไม่คล่องอาจจะไม่คล่องนะฮะนั่นคือแนว
อันนี้จากตัวเลย ค่ะ